พี่น้องเอ้ย ซื้อไข่มาจากห้างดังในเมืองอุดรธานี ตาขึ้นมา ตาขึ้นมาแล้ว อีกหน่อยหนึ่งก็พุ้นน่ะ เป็นไข่ สิเป็นไข่โตแล้วพี่น้อง โอ้ย เอาของเก่าของมีคุณภาพมาขายพี่น้องเอ้ย ไปซื้อในห้างว่ามันสิดี ของในห้างก็สิว่าดีซุอย่าง บ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ มีแต่ไข่ก็เอาไข่เก่ามาขาย ราคาพุ้นแผงละ 147 บาท 149 บาทพุ้น ตกหน่วยละเกือบ 5 บาทพี่น้อง ตกเป็นหน่วยละ 4 บาทกว่า เกือบ 5 บาท ของบ่มีคุณภาพ ของไข่สิเป็นเขาแล้ว เป็นตาแล้ว เกิดมาเป็นตัวเจี๊ยบๆ แล้ว โอ้ เป็นตาหน่ายนะพี่น้อง ซุมื้อนี้มีแต่ศรีธนญชัย มีแต่เด็กเลี้ยงแกะ ผู้ใหญ่เลี้ยงควาย มาตั๋วมาต้มกัน เอาซะละพี่น้อง โชคดี ร่ำรวย สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับพี่น้อง ขอบคุณครับ เจ้านาย